สวัสดีครับมื้อนี้ มาหยอดข้าวไรเบอรี่ครับ เมล็ดพันธุ์คัดพิเศษครับสวยงามๆ ครับ ช่วงนี้แดดเที่ยงๆครับ หน้า2 ไร่ หยอดระยะห่างกับประมาณ 30ประมาณนี้ครับ30 เซน เครื่องหยอดมือครับผม แดดก็ต้องทนต้องสู้ครับ เพราะว่าอยากให้มันได้ความเป็นระเบียบเป็นแถวเป็นแนวจัดการหญ้าสามารถใส่เครื่อง ตัดหญ้าเขามาตัดได้เฮ็ดเป็นร่องเพื่อสิการ กำจัดหญ้าให้มันง่ายครับ หยอดมาก หน้า2 ไร่ก็สิได้ประมาณ ตอนนี้ก็จะประมาณงาน2 งานครับที่เฮ็ดมา กะว่ามือหนึ่งก็สิให้แล้วครับ ซื้อเครื่องหยอดมา 1,990 บาทครับส่ง2 มือครับมาประกอบ กับประกอบบ่ยากครับเพราะว่าของผมมันแค่8 เขี้ยว เพราะว่ายิ่งที่ยิ่งได้หลายแต่ว่ามันก็ สิเฮ็ดให้เขาที่ไปผมก็ว่าซ้ำนี้ ก็สิประมาณ20 เซนกับความห่าง แต่ละเขี้ยวแต่ว่าแต่ละร่องผมก็สิเฮ็ดประมาณ30 ถึง 40ครับเฮ็ดห่างๆไว้ประหยัดข้าวพันธุ์ครับข้าวปลูกไรเบอรี่คัดพิเศษครับผมเอามาโลละ80 บาท ผมใส่20 โลครับเพื่อไว้ที่แรกว่าสิตกกาดำครับเขาซื้อสู้ฤดูฝนแต่ว่ามึงแล้วฝนมันทิ้งช่วงครับแห้ง เขาเจ้าว่านเขาฟังผลเขาเจ้าว่านไถถม ได้ว่าน2 รอบแล้วครับอันนี้ก็สิ ลองหยอดมึง ก่อนจะหยอดนี้สิมีการไถ ขาดขายหญ้าพอหญ้ามันหลายแล้วก็ปั้นครับปั้นให้มันละเอียด คันถ้า มีน้ำ ดินบ่ละเอียด ปั้นบ่ดีนี่มันก็สิลากยากครับเพราะว่าล้อนี่คันถ้าไปติดกับหญ้านี่ตัวค้ำติดกับหญ้าน้อยนึงนี่ จะทำให้ ล้อนี่มันสิหมุนบ่ได้ครับแล้วมันก็สิลากเป็นการลากแต่ว่าเขี้ยวนี่เป็นเหล็ก ถือว่า หยอดเข่าลงของผมเอา ใส่ใบมันนี่เปลี่ยนใบมันได้นะครับ เปลี่ยนใบหยอดถ้ามักที่มักอิหยัง ก็เปลี่ยนหม่องนี้ได้ครับของผมใส่ตอนนี้ใส่ประมาณ ลงบ่เกิน10 เมตรครับ แต่ว่าก็บ่ต่ำกว่า5 เมตรครับตอนนี้เพราะว่ามันก็วัดบ่ได้ว่าสิลงหลายปานใด ตอนแล่นถึงไอ้ หนทางล่องมึง ก็5 เมตรขึ้นครับ แต่ละหลุมนี่ของผม ใส่มือ บ่ได้เอากล่องโกโปรมานำครับ มันก็สิบ่แล่นยากปานใดดอกครับนี่ก็แล่นไป แต่ว่ามันใส่ต้องใส่2 มือ ใส่มือเดียวมันก็สิบ่ ปานใดอันนี้ใส่มือแล้วก็เอาท้องดันเอาซอยครับนี่ ไปได้เร็วอยู่แต่ว่ามันต้องปั่นให้มันละเอียดครับ คันถ้ามาเฮ็ดยามมื้อเช้านี่ป่านนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับ2 ไร่ ผมมันบ่ได้มายามมื้อเช้าเพราะว่าติดตรงที่ว่ายามมื้อเช้าต้องจ้างรถมา ปั่น มาไถมันก็ใช้เวลาครับ แต่ว่าคันถ้าผู้ใดคิดว่าฝนทิ้งช่วงแล้วก็เฮ็ดข้ามคืนนี่สิดี มื้อนี้สมมุติว่ามื้อนี้ปั่นไว้มื้ออื่นนี่ฟ้าวมาหยอดแต่เช้าครับ แต่ว่าคันถ้าเฮ็ดภายใน2 มื้อมันก็เสี่ยงตรงที่ว่าถ้าฝนมามันก็คือจบเลยครับ ดินมันก็จะแน่น เฮาก็สิหยอดบ่ได้ เฮาก็ต้องเริ่มใหม่แต่ว่าคันถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาก็ต้องเสี่ยงแดด เมื่อยแน่น้อยครับ พยายามเฮ็ดตอนดินมันแห้งครับหน้าหยอดนี่ หยอดมือแบบนี้ ตอนดินเปียกก็คงบ่แนะนำครับ ล้อคงสิติด ตมติดอิหยัง ไปยากครับอันนี้นี่แล่นมือเดียว ก็ถือว่าไปได้ง่ายอยู่ครับ มือหนึ่งถือโทรศัพท์บ่ได้เอากล้องมา บ่ได้คิดว่า สิถ่ายว่าสิเร่งเอาให้มันแล้วแต่ว่า นานๆที่ปีละเทื่อเฮ็ดนา แล้วก็ ครั้งแรก ปีแรกที่เฮ็ดนา เป็นจริงเป็นจังครับแต่ว่าบ่ได้รองพื้นบ่ได้อิหยังเลยครับนี่ เอาปุ๋ยจากดินเก่าเลยนี่เอาจากฟางเอาจากหญ้าเลย บ่ได้ใส่ขี้งัวขี้ไก่ขี้ควายเลย แต่ว่าสิหว่านแล้วคันเขาเกิดจักหน่อยก็สิ หาปุ๋ยอินทรีย์หมู่เขาเจ้าหมักแล้วนะครับ ปุ๋ยที่หมักแล้วก็ประมาณสอบละ100 กว่าบาทว่าสิสั่งมา จัก10-20 สอบมาลง ไร่ละ10 สอบ แล้วก็หาน้ำหมักมาฉีดนี่ครับ1 รอบแล้ว ก็สิเฮ็ดอยู่ แบบนี้แหละครับแต่ว่าก็เซาแล้วไปเรื่อยๆครับนี่ คันถ้าได้อีกร่องหนึงนี่ ที่ เฮ็ดวงรอบไว้นี่ก็สิเป็นเครื่องไห้พอดีครับตอนนี้ หน้าข้างกัน ก็ยังเป็นหญ้าประมาณนี้ครับนี่ถ้าบ่ปั่นบ่ตีนี่มันก็สิเฮ็ดยากฟังการเปลยกันไปมันก็ไถถมฟังคนก็เรื่องไถถมไถถมก็คือ เขามันสิทนได้ทนฮ้อนได้โดน แต่อันนี้ของผมมันก็ลงบ่ลึก ผมก็คิดว่ามันเข้าหน้าฝนแล้วคันถึกจังหวะฝน ก็ดีไปครับฝนตกมาชุ่มชื้นเขาเกิดสม่ำเสมอแต่ถ้าแรงไปก็อาจจะ เสี่ยงต่อการสูญเสียเมล็ดพันธุ์หาเมล็ดพันธุ์ใหม่ครับ คันถาดำก็คงสิยากที่แรกตั้งใจว่าจะดำครับแรงหลายก็เลยบ่เปลี่ยนจากดำเป็นหยอด คิดว่าการหยอดนี่สิใช้เวลา หน่อย กว่าดำครับดำจนสิไปหาจ้างคนตกกาแต่ว่า มันก็สิเข้ามันก็สิงาม ตรงนี้มันก็บ่มีน้ำสูบมาครับรอฝนอย่างเดียว ก็เลยเฮ็ดแบบเสี่ยงโชคชะตาครับทำนา สิเฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวขายแล้วก็จะ สีเป็นข้าวสารครับ ปลอดสารพิษ เฮ็ดกินเองแล้วก็ขายของที่มี คุณภาพ ส่งจากชาวนาครับผม ฝากติดตามตอน ต่อไปในช่วงเขาจะเกิดครับจะมาเมืองกัน ก็บ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับจะเห็นแล้ว ความ ผลมาจากดินแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิได้ส่ำใด เพราะว่าฟ้าฝนก็บ่เป็นใจปานใดครับปีนี้ เข้าสู่ฤดูฝนอยู่ก็ยังแดดอยู่ เอาเดี๋ยวสิหยอดตัวก่อนครับผมบัดนี้